มาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านพี่น้อง หลังจากที่ไปร่วมงานบุญแจกข้าวเขาเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ ขากลับบ้านนี่ได้มาเป็นกะต่าเลยพี่น้อง ได้ปอดหมูมานะครับผม ใส่ซอง 20 บาท กินจังห่อ ลักเกิบพร้อม เกิบพระลักดีว่าซั่นว่า ดังไฟติดดีดีว่าซั่นเลย พระอันนี้ดาวเทียมอย่างคักเลยว่าซั่น เอา หลังจากได้ปอดหมูมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการต้มแล้วครับผม ใส่กระด้งไว้แล้วครับผม ต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่กระด้งไว้ แล้วสิมาเฮ็ดส้มว่าซั่นว่า มาเฮ็ดส้มตับว่าซั่น โอ้ย มาสร้างว่าสิเนาะ บัดนี้เอาใส่ผงนัวลงไปนะครับผม อัดบักพริกลงไปคักๆนะครับผม คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอา บัดนี้ก็ใส่เกลือแล้วพี่น้อง เอา หลังจากนั้น โอ้ ใส่แล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิหาบไปหาขายเพิ่นว่า โอ้ แม่นบ่บุ เอา หลังจากนั้นนะครับผม บัดทีนี้ลาวก็หาบขึ้นภูแล้วพี่น้อง ใส่โกดังเก็บของลาวพู้นแล้ว เบิ่งไปหยังพู้นน่ะ โกดังเก็บของ มีแต่แนวลักเด้อยู่นั่น ลักเกิบพระก็มาถิ่มไว้นี่ละ ลักเกิบ ลักอันอิหยังจากฮั้วเขาเจ้าก็มาถิ่มไว้นี่เบิดว่าซั่น ย้านคนฮู้จักว่าซั่นนะ เอา บัดทีนี้ก็ลงไฟเข้าไปนะครับผม อูดเข้าไปควันนั่นนะ เขาเรียกตับหมู บ่แม่นตับหมู ปอดหมูรมควันเพิ่นว่า โอ้ย สามมื้อก็บ่เบิดว่าซั่น ควันก็ควันนั่นเด้พี่น้อง ไม้สนอย่างดีพุ้นเด้นั่นน่ะ เผาเข้าไปนั่นน่ะ โอ้ย บัดนี้ก็มาซอยนะครับผม เอา ลองเบิ่งบ่ บ่ทันได้สุกก็กินได้ว่าซั่น โอ้ย ปอดหมู เอา บัดทีนี้เอาปอดมาผัดนะครับ นี่เอาผัดปอดหมูพี่น้อง โอ้ย บักอย่างคักเลยบัดนี้